องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรประกอบพิธีบวงสรวงและเจริญพระพุทธมนต์ก่อนเริ่มการแข่งขันเรือยาว เพื่อขอพรจากพระแม่คงคา เจ้าที่เจ้าทางหรือเทพพยดาที่คุ้มครองแม่น้ำเพื่อให้การแข่งขันเป็นไปอย่างราบรื่น ปลอดภัยและประสบความสำเร็จ ที่บริเวณริมแม่น้ำปิงหน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตรอุทยาน เช้าวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนจะเริ่มการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2568 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 กรกฎาคม 2568 ณ บริเวณริมแม่น้ำปิง หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตรอุทยาน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธี นำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพนักงาน และพี่น้องประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประกอบพิธี พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจริญพระพุทธมนต์ก่อนการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกำแพงเพชร จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่การจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงความเคารพและสักการะแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระแม่คงคา และเทพยดาผู้ปกปักรักษาแม่น้ำปิง เพื่อขอพรให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปลอดภัย ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง พิธีดังกล่าวยังเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ แก่คณะผู้จัดงาน นักกีฬาเรือยาว ตลอดจนประชาชนผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน พร้อมทั้งเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ให้คงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นสืบไป การจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้ให้ความสำคัญ กับการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามนี้มาโดยตลอด นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนแล้ว ยังเป็นการสร้างความสามัคคีปรองดองในหมู่คณะ และเป็นพื้นที่ให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมเพื่อความผ่อนคลาย โดยในปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ ทั้งด้านการจัดสถานที่ การรักษาความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้แก่ทีมเรือจากทั่วประเทศ และนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมชมงาน จึงขอชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดใกล้เคียงทุกท่าน ร่วมชมและเชียร์การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2568 ในวันที่ 5-6 กรกฎาคมนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของไทยค่ะ